กินเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้กินเมนูอะไรมาครับคุณพลลิตอืมผมอยากจะแบบ อยากจะมีอีกกล้องหนึ่งเลยฮะแล้วก็แบบ ถ่ายให้ดูตอนกิน แต่ถ้ามีอีกกล้องก็คือ <laughs> จะเห็นว่าโต๊ะไอโบรกมากเลย ว่าไงครับพ่อว่าไงครับสวัสดีครับพ่อพ่อพ่อว่าไงพ่อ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 กินยำด้วยเหรอพ่อ ผมรู้ว่าพ่อหิว ผมรู้พ่อหิว เออ ผมรู้ว่าพ่อหิวพ่อพ่อพ่อมากินยำด้วยกันได้ครับพ่อ พ่ออิ่มแล้วลูกโอเคครับพ่อ โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวผมผมกินยำก่อนนะครับพ่อกินผมแบบผมหิวมากผมยังไม่ได้กินข้าวโอ้โหตอนกลางวันเลิกเรียนครับพ่อผมผมไปเตะบอลกับเพื่อนมาครับเออแล้วแบบมันเหนื่อยมากจริงเหนื่อยมากผมเลยแบบขอเติมพลังด้วยยำหน่อยโอ้โหแล้วแบบคนขายสวยมากพ่อสวยแบบโห หุ่นดีขาวหุ่นดีมากเลยครับพ่อผมแบบชอบมากเลยผมเลยแบบชอบกินร้านนี้ผมเลยซื้อบ่อยๆครับพ่อ ขอไปเตะกระสอบทรายต่อแป๊บนะพ่อเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงนี้ฟิตไงเออช่วงนี้ฟิตออกกำลังกายต้องต้องเตะกระสอบทรายอะพ่อเออถ้าใครแกล้งลูกสู้มันได้พ่อได้ได้ผม ผมเลือดนักสู้อยู่แล้วผมผมมีพี่บัวขาวเป็นไอดอลเป็นไอดอลครับพ่อ ไปพ่อไปแล้ว <sighs> พ่อไปแล้วครับทุกคนพ่อพ่อไปแล้วเนี่ย ไอแดงมันเป็นนักสู้
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし、やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 逆どっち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 え、逆あ、あー。